ปกติแอมันก็ไม่ชอบเดินป่า แต่ยอมมาลุยกับเพื่อน เบิร์ดมันไม่ชอบตื่นหัวเช้า แต่วันนี้มันตื่นหัวเช้าเพื่อมาแลทะเลหมอกกับเพื่อน
ท็อปมันไม่กินกาแฟ แต่มันยอมมาก่อไฟต้มน้ำร้อนให้เพื่อนกินกาแฟ
ปกติแล้วอัน แอมันไม่ใช่ชอบแคมปิ้งนี่ แต่ยอมมากางเต็นท์นอนกับเพื่อน
การเดินทางทำให้เรารู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงเป็นอย่างไร ที่ดอยหินตั้ง คุณจะได้สัมผัสทั้งการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมิตรภาพที่แท้จริงของเพื่อนร่วมทาง ขอแนะนำจุดเช็คอินใหม่ ดอยหินตั้ง การท่องเที่ยวเชิงเกษตร